อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะก็มาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ 25 ธันวาคม 63 เนาะตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะครับ ตรงกับวันคริสต์มาสเนาะในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านที่ติดตามทางช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขเนาะก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มาส่งของขวัญให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของชุดสรุปบนล่าง@คนโคราชรักไก่ชนนะครับ พร้อมเลขวิ่งบนล่างด้วยนะครับ ชุดสรุปล่าง@NANนะครับคนปีขาลแล้วก็จะมีของชุดบน@มาลีนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของแอดชีวิตยังมีหวังนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 63 จะมีเลขชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ 961 แล้วก็ 971 นะครับ 2 ตัวให้มาที่ 61 แล้วก็ 71 นะครับ และชุดล่างให้มาที่ 54 แล้วก็ 45 ตัวเดียวไปกลับเนาะนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างแอดชีวิตยังมีหวังด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของฝันเป็นจริงนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาติดตามต่อนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 63 จะมีเลขชุด 3 ตัวจะเป็น 325 ชุดเดียวเน้นเน้นเลยนะครับ แล้วก็ให้มาที่ 32 25 แล้วก็ 53 ที่เป็นชุด 2 ตัวบนล่างในงวดนี้นะครับ โชคดีต้อนรับปีใหม่เนาะในงวดนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝันเป็นจริงด้วยนะครับ เป็นของแท้ นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดวัดดวง3ตัวอาจารย์ดุยพระรันเนาะให้มาที่225แล้วก็252 2ชุดเน้นเน้นเลยนะครับอย่าลืมที่จะตัดเล่นชุด2ตัวด้วยนะครับก็เป็นชุด3ตัวของอาจารย์ดุยเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดวัดดวงอาจารย์ดุยพระรันด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขดับบนล่างเฉินหลง JK นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านดับผ่านทั้งบนดับผ่านทั้งล่างเลยนะครับให้มาที่ดับบนจะเป็น5และดับล่างจะเป็น5เช่นกันเนาะสลากออกบน303แล้วก็ล่าง70เนาะก็ถือว่าผ่านทั้งบนทั้งล่างในงวดหน้าเราก็มาติดตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีเลขดับบน1แล้วก็ดับล่างจะเป็น5นั่นเองเนาะก็จะเป็นเลขดับลดต้นทุนดับบนล่างเฉินหลงนะครับเอาไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการลดต้นทุนในงวดหน้าเนาะก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบนล่างเฉินหลงด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุด สรุปล่าง แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปล่างแอดกลมเกียรตินุชนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดหน้าเราก็มาติดตามต่อนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีวิ่งล่าง1กับ2 2หลักด้วยกันเนาะวิ่ง1จะมี18 12แล้วก็71นะครับวิ่ง2จะมี42 52แล้วก็62เนาะทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปล่างแอดกลมเกตนุชด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลักหน่วยล่างอาจารย์ตีเล็กนะครับก็สูตรนี้ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีหลักหน่วยล่าง7 8 และก็9เนาะสมาชิกก็ไปลองหาหลัก10ที่แม่นๆมาลองจับใส่กับหลักหน่วยสูตรใหม่ของอาจารย์ตีเล็กได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยล่างอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนดับล่างอาจารย์ทะเนศนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่ดับล่างจะเป็น5แล้วก็9นั่นเองครับสลากออกล่าง70นะครับในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมใครที่ยังไม่เห็นนะครับจะเป็นเลขดับล่าง0กับ6เนาะก็จะเหลือ1 2 3 4 5 7 8แล้วก็9ที่เป็นชุดเด่นล่างในงวดนี้นะครับดับล่างจะเป็น0กับ6เนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับล่างอาจารย์ทะเนศด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนหลักร้อยอาจารย์ท่านนี้เนาะก็เป็นของหนุ่มนาฟ้าประธานนั่นเองนะครับจะเป็น เลขเด่นหลักร้อยนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าไปเข้าหลักสิบบนเนาะ0นะครับก็ถือว่าพลาดในงวดนี้ก็จะเข้าหลักร้อยหรือเปล่าในงวดนี้นะครับจะเป็นเลขหลักร้อย1ตัวเดียวเน้นเน้นเลยเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนหลักร้อยอาจารย์ท่านนี้หนุ่มนาฟ้าประธานด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขชุดล่างแอดกระแตเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้านะครับในงวดนี้ก็อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับของแอดกระแตก็ได้นะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีชุดล่างทั้งหมด5ชุดด้วยกันให้มาที่48 58 45 14แล้วก็กันไปที่04ชุดเดียวนะครับ เน้นจะเป็น48แล้วก็14นะครับชุดเน้นของแอดกระแตเนาะก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างแอดกระแตด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปล่าง@NAN เนาะในงวดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาติดตามต่อนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีชุดเน้นนะฮะจะมี43 53 48 แล้วก็58เนาะชุดรองให้มาที่40 50 41 51 แล้วก็83นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปล่าง@NANด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของ25ชุดบนล่างคนปีขาลเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าทั้งบนให้เข้าทั้งล่างเลยนะครับให้เข้า07เป็นตัวกลับของชุดล่างเนาะและก็ให้เข้า03 2ตัวบนตรงๆเลยนะครับในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันในงวดหน้ากันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมี25ชุดบนล่างเนาะ ตั้งแต่80จนถึง97ดังนี้เลยนะครับจะเป็นเลขเด่นบนล่างจะมี8 5 6 1 แล้วก็9นั่นเองนะครับที่เป็นเลขเด่นในงวดนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก25ชุดบนล่างตรงๆคนปีขาลด้วยนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของ@มาลีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้า03ตรงๆเลยนะครับให้เข้าชุดบนเนาะในงวดหน้า@มาลีก็มาลงเพิ่มเติมให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 63 จะมีชุดบนตั้งแต่ จะมี 1331 34 แล้วก็ 63 นะครับเลขเด่นจะเป็น 3 ตัวเดียวเลยนะครับที่เป็นเลขเด่นบนในงวดนี้ของแอดมาลีนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดบน 4 ชุดแอดมาลีด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดวิ่งบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะชุดวิ่งบน0เนาะให้เข้าหลัก10นะครับสลับออกบน303เนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีเลขวิ่งบน1และก็9เนาะที่เป็นชุดวิ่งบนของแอดคนโคราชนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดวิ่งล่างของแอดคนโคราชเช่นกันเนาะจะมีเลขวิ่งล่าง1กับ4นะครับชนเลข1บนล่างเนาะนะครับส่วนชุดนี้ก็ให้มาเช่นกันนะครับเป็นชุดเลขวิ่งรวมบนล่างเนาะให้มาที่1แล้วก็8นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยเนาะเป็นชุดเลขวิ่งบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนเนาะซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าในงวดหน้าเราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีเลข ชุดสรุปบนล่างเน้นบนไปที่85 86 87 95 21 51 61 แล้วก็71นะครับชุดกันจะเป็น96แล้วก็97 2ชุดนี้งวดนี้เนาะ รวมแล้วทั้งหมด10 ชุดด้วยกันนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างรวมทั้งเลขวิ่งแอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนดับบนล่างเทพบันลือนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างเลยเนาะให้มาที่ดับบนจะเป็น8และก็9นะครับและดับล่างจะเป็น4ตัวเดียวเนาะก็ถือว่าสลับออกบน303แล้วก็ล่าง70นั่นเองครับในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมเนาะเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่30ธันวาคม63จะมีเลขดับบน0แล้วก็8เนาะและดับล่างให้มาที่6ตัวเดียวเลยนะครับก็จะเป็นเลขดับลดต้นทุนของเทพบันลือเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับบนล่างเทพบันลือด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ